รอ
แจ้ง ทบ1กาญจนบุรี
ทบ1 จทบกาญจนบุรี181อนุวัฒน์จับ182สรานุพงศ์รอ
ดำ
182สรานุพงศ์จับ184สมบัติรอ
แดง ทบ2กาญจนบุรี
ทบ2จทบกาญจนบุรี184สมบัติจับ185สมัยรอ
ดำ
185สมัยจับ186สำลีชัยรอ
ดำ
186สำลีชัยจับ188พงเทพรอ
ดำ
188พงเทพจับ189พงสมพงษ์รอ
แดง ทบ1กาญจนบุรี
ทบ1จทบกาญจนบุรี189พงสมพงษ์จับ190อนุชารอ
ดำ
190อนุชาจับ191พลนิวัฒน์รอ
แดง
แดง
ทบ2กาญจนบุรี
ทบ2จทบกาญจนบุรี191พลนิวัฒน์จับ
แดง
แดง
ทบ2จังหวัดทหารบกขอนแก่น
ทบ2จรบขอนแก่น ต่อไปเป็นตำบลโนนท่านะครับ8โยธินจับ9รัตพลรอ
แดง
แดง
ทบ2กาญจนบุรี
ทบ2จรบกาญจนบุรี9รัตพลจับ10นิรันดร์รอ
ดำ
10นิรันดร์จับ11สุทัศน์รอ
แดง
แดง
ทบ1ปราจีนบุรี
ทบ1จรบปราจีนบุรี11สุทัศน์จับ13บรรหารรอ
แดง
แดง
ทบ1ปราจีนบุรี
ทบ1จรบปราจีนบุรี13บรรหารจับ14สมยศรอ
แดง
แดง
ทบ1ปราจีนบุรี
ทบ1จรบปราจีนบุรี14สมยศจับ17สายันรอ
ดำ
ดำ17สายันจับ19อรันรอ
ดำ
ดำ19อรันจับ21เฉลิมวุฒิรอ
แดง
แดง
ทบ2กาญจนบุรี
ทบ2จทบกาญจนบุรี21เฉลิมวุฒิจับ22เพชรรอ
ดำ
ดำ22เพชรจับ23พิชิตรอ
แดง
แดง
ทบ1กาญจนบุรี
ทบ1จทบกาญจนบุรี23พิชิตจับ24ประเสริฐศักดิ์รอ
แดง
แดง
ทบ1ปราจีนบุรี
ทบ1จทบปราจีนบุรี24ประเสริฐศักดิ์จับ25อภิศักดิ์รอ
แดง
แดง
ทบ1จทบขอนแก่น
ทบ1จทบขอนแก่น25อภิศักดิ์จับ26ไกรวิทย์รอ